พลังงานทั้งหลายมันร่วมกัน นี่เราไม่ต้องเชื่อใครพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วไม่ต้องเหลืองไม่ต้องเชื่อหลวงพ่อดีนะ ไม่ต้องเชื่อ พิจารณาเอา หลวงพ่อดีไม่เคยพูดให้เชื่อ พูดให้พวกเราเห็นความจริง เพราะทุกอย่างมันออกจากความจริงในจิต ออกจากประสบการณ์ออกจากความรู้จริง เพราะมันหายสงสัยในทุกเรื่องในจักรวาลนี้แล้ว มันพร้อมที่จะมาประกาศโอ้โหธรรมะพระเจ้าอัศจรรย์จริง แค่ลมหายใจนี่พิชิตไปทั่วโลกได้ พิชิตทั้งสามโลกได้ อินพรหมยมยักษ์ไม่กลัวทั้งนั้น เออเพราะเรามีลมหายใจ ไม่มีอำนาจใดเหนือกรรมเราไปได้ แล้วกรรมที่จะอยู่ได้หรือจากกันก็อยู่ที่ลมหายใจ มองออกไหมล่ะถ้าเรา หยุดลมหายใจชีวิตก็แดดิ้นแล้วถูกไหม ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราสามารถที่จะยืนหยัดชีวิตของเราอยู่ได้ ในสมัยก่อนนั้นแสนปีก็มีเข้าใจยัง พุทธเจ้าของเราแต่ละพระองค์นี่ ห้าหมื่นปีแปดหมื่นปีหกหมื่นปีสองหมื่นปีเกิดขึ้นมาแล้วในโลกนี้ แต่ยุคนี้มีแค่แปดสิบปี ร้อยปีก็หายากใช่ไหม คือยุคกาลียุค ตอนนี้พญามารครองโลกไปหมดแล้ว อาธรรมครองเมืองไปหมดแล้ว ผู้ที่จะรื้อฟื้นได้ก็คือท่านทั้งหลายนี่แหละ ถ้าเกิดปัญญาแล้วออกจากอวิชชา ตัวนั้นแหละสำคัญ ตอนนี้กำลังมา มาบอก หนทาง แห่งปัญญาวิมุตติแห่งปัญญาญาณทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นให้ฟัง เล่าสู่ฟังเฉยๆนะ จากประสบการณ์ ซึ่งไม่ได้ยากเลย เพราะทุกคนมีอุปกรณ์พิเศษคือลมหายใจใช่ไหมมีทุกคนไหมลมหายใจนี่ มีทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ ก็บอกแล้วไงสัตว์ป่ามันยังไม่มียาเลยใช่ไหม แล้วเราเป็นมนุษย์อ่ะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลายตั้งแต่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกของเราหมุนรอบกัน มันเกิดพืช ขึ้นมาเกิดสัตว์ขึ้นมา นี่คือเป็นวัฏจักรของสิ่งที่มีชีวิต เกิดขึ้นในโลกนี้ก็เรียกธรรมชาติ เป็นกฎแห่งไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เข้าใจตรงนี้ไหม ตั้งแต่ตะไคร่น้ำไหลและก็ขยายขยายขยายจนพืชต้นใหญ่ต้นเล็กขึ้นมาเต็มโลกเลย สัตว์ก็ขยายเผ่าพันธุ์จน เต็มโลกไปหมดเลย มันก็เป็นวัฏจักรแล้วสัตว์โลกทั้งหลาย ก็มาทำหน้าที่ของมันตามวัฏจักรตามกฎเกณฑ์แห่งกรรมของมัน ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นเอง มองออกไหมเนี่ย แล้วสัตว์ เดรัจฉานทุกชนิดล้วนแต่มาทำหน้าที่ เขาเรียกว่ารักษาธรรม ธรรมะคือหน้าที่ คือกฎของมันเอง ธรรมะคือหน้าที่คือความจริงที่ปรากฏเป็นอยู่เช่นนั้นเองคือตถตา เห็นไหม มองออกไหม พิจารณาดีๆแล้วมันไว ถ้าสงสัยแล้วถามได้เลยนะ ฟังถ้าสงสัยแล้วยิงคำถามมาเลยไม่ต้องกลัวว่าจะคา ไม่ต้องกลัวอายนะ มองออกไหม จับประเด็นแล้วพูดเรื่องนี้อยากจะฟังเรื่องนี้เอาเลยได้เลยทุกเรื่องแต่ถ้าไม่มีคำถามก็จะไปเรื่อยๆมันอาจจะวกไปวนมาเพราะว่า มันหลายเรื่อง อยากให้เข้าใจเพราะมันใช้เวลาแค่วันเดียว ดึกดำบรรพ์นั่นคือมีแต่สัตว์เดรัจฉาน พอมาเกิดเป็นลิงและเป็นคนขึ้นมาตัวนี้เริ่มแล้วเห็นไหม มองออกไหมล่ะ ช้างมันทำหน้าที่อะไรทำถนน หนอนมันทำหน้าที่อะไรขจัดซากสัตว์ปลวกมันทำหน้าที่อะไรขจัดซากพืช นี่เหตุปัจจัยมันอยู่ที่คนนะทีนี้ <laughs> มองออกไหมล่ะ เอาทำไมมันเหตุปัจจัยอยู่ที่คน พอเกิดมาเป็นคนเท่านั้นแหละทีนี้โอ้โหเรื่องเยอะเลยทีนี้ มันมีภพภูมิของสัตว์นรกขึ้นมาแล้ว มันมีภพภูมิของเปรตเกิดขึ้นมาแล้ว มันมีสัมภเวสีอสุรกายเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้แถมมีเทวดาอีก แถมมีเทพอีกมีพรหมอีก แล้วมีพระพุทธเจ้าอีก <laughs> มีพญามารอีก มาจากไหนคน คนตัวเดียวล้วน มองออกไหมล่ะเอาทำไมสำคัญที่คนล่ะ ก็เราดูที่เราเนี่ยทุกวันนี้สิ ทุกวันนี้แหละมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กายนั่นเป็นคนหรอก แต่จิตมันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกตลอดเวลาตั้งแต่พรหมลงมาถึงสัตว์นรกอ่ะ เคยสังเกตตัวเองไหมล่ะ อารมณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นนะวันหนึ่งมันกี่ครั้ง นั่นแหละวิถีชีวิตของเราที่เราจะไปอยู่ภพไหนภูมิไหนตลอด การเปลี่ยนแปลง จิตของเรานั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละดูดีๆ ดูดีๆมาจับประเด็นตรงนี้ทีนี้ของนักปฏิบัติทั้งหลาย ตากระทบรูป สังขารกำลังทำอะไร สังขารในที่นี้หมายถึงว่าความคิดนึกปรุงแต่ง เราจะไปเอาคำพูดของชาวบ้านนะ นะ ความคิดนึกปรุงแต่งเดี๋ยวดูรูปเวทนาสังขารวิญญาณก่อนนะ ทำความเข้าใจกับพวกเราก่อนเนาะ รูปเนี่ย ธาตุสี่ขันธ์ห้ารูปที่เรามีอยู่นี่ดินน้ำลมไฟทั้งหลาย ที่มันมีอยู่เป็นของพ่อแม่เราทิ้งมันไปเลยนะ อันนี้คือกาย เป็นรูปธรรม รูปธรรมเขาเรียกว่าทำหน้าที่ของรูปโยนไปเลย เป็นกองขยะหรือว่ามันคนตายแล้วไปเลยมองออกไหม ส่วนดวงจิตนั้นมีอีกสี่ขันธ์ ดวงจิตของเราเนี่ยหนึ่งคือความรู้สึก เรียกว่าเวทนาขันธ์ สองความจำ memory เรียกว่าสัญญาขันธ์ นี่ภาษาบาลีหน่อยเนาะ สามไอ้เนี่ย สังขารขันธ์เรียกว่าความคิดนึกปรุงแต่ง ไอ้ตัวนี้ตัวก่อเหตุ ไอ้ตัวนี้แหละตัวก่อเหตุ และตัวที่สี่คือวิญญาณขันธ์ อ่าเนี่ยมันทำหน้าที่ความรู้สึกสุขทุกข์ ความจำ memory นี่ทิ้งไปเลย เหมือนเรา ใส่บันทึกข้อมูลใส่ลิ้นชักไว้จบ อย่าไปพูดถึงมัน ความคิดมันจะค้นออกมาเอง มันจะหาเองแล้วมันจะบรรจุของมันเองมองออกไหมล่ะ เนี่ยตัวสัญญาเนี่ยสัญญาคือตัวบันทึกข้อมูล เป็นเอกสารเป็นความจำบันทึกเป็น memory เหมือนแฟลชได้เสียบปุ๊บจบ นะนี่แบ่งแบ่งหน้าที่กันนะ เพราะธรรมะของพระเจ้าจะไม่ก้าวก่ายกันรูปก็ส่วนรูปนามก็ส่วนนาม กายก็ส่วนกายจิตก็ส่วนจิตมองออกไหมอ่ะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น พระเจ้าของเราเรียกว่า นามธรรม ทำหน้าที่ของนามคือทำหน้าที่อย่างเดียวเราไม่เห็นตัวมัน ก็เรียกว่าจิตวิญญาณ ง่ายไหม ประดับความรู้ด้วยไม่มีผิดไม่มีถูกหลวงพ่อดีไม่เคยพูดถึงเรื่องผิดเรื่องถูก เข้าใจหรือไม่เข้าใจเท่านั้นเอง ถ้าสงสัยรีบถามเลย จะอธิบายให้ เพราะเราต้องการให้แจ้งไม่ใช่ให้จำอย่าจำคำพูดทั้งหลายอย่าจำทำความเข้าใจมองออกไหม ความรู้สึกสุขทุกข์ทุกคนมีใช่ไหม ความจำทุกคนมีใช่ไหม memory อ่ะ แล้วความคิดทุกคนมีไหม เออไอตัวความคิดเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวจังไรตัวกวี ตัวหาเหตุปัจจัยนะเนี่ย เพราะมันจะสร้างเทวดาก็อยู่ที่ความคิด มันจะสร้างพรหมก็อยู่ที่ความคิด มันจะเป็นเป็นพระอรหันต์ก็อยู่ที่ความคิด มองออกไหมเลยเนี่ย เออส่วนวิญญาณคือการรับรู้อย่างเดียว ตอนนี้เราถอดทุกตัวออกรูปเวทนาสัญญาในการคิดมันเออ มาเป็นผู้รู้ จิตดวงรู้อย่างเดียวเออง่ายไหมทีนี้วิธีวิธีฝึกง่ายๆเลย รู้อย่างเดียว กายก็ไม่ใช่ของกู อืมความรู้สึกตัวนี้ดูมันเอ้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองสุขหรือทุกข์เลยตอนนี้ เห็นไหม กายเราทิ้งเลยเออ ก็แค่ร่างกายของพ่อแม่เราเรารักษามันเอาไว้เพื่อสร้างประโยชน์มหาชนสร้างประโยชน์สร้างบารมีไม่ดีกว่าเลย เออมันอยากอาบน้ำก็ให้มันอาบน้ำไปมันอยากแต่งตัวก็ช่างหัวมัน เขาเข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ ไม่ใช่เพื่อปรุมเปือตัวเองไม่ใช่บำเรอตัวเอง แต่รักษาความแข็งแรงเอาไว้ ให้สร้างบารมีเสริมบารมีของเราจะไปนิพพาน ไปนิพพานที่เดียว หลวงพ่อดีไม่ต้องการคนที่จะมาเกิดอีก ถ้ามาเกิดอีกก็ครูบาอาจารย์และแต่ละองค์ท่านพาไปอยู่แล้ว อยากรวยก็ไปทานทานเยอะๆมองออกไหมล่ะ เอออยากเป็นคนสงบมีความสงบก็รักษาศีลมากๆเอา อืมถ้าอยากคนมีปัญญาก็ภาวนาเยอะๆไป มองออกไหมเนี่ย ใช้หลักทานศีลภาวนาทำให้เต็มที่ แล้วแต่อยากเกิดมาเป็นอะไร หนักนะคนมาเกิดอีกหนักนะ เออถ้าอยากเป็นคนรวยทานก็มากทำสุดๆไปเลย เออเพราะยังไงเราก็เอาคืนไม่ได้อยู่แล้ว ทรัพย์สินสลิงคารทั้งหลายนี่ ยังไงเราก็หอบไปสวรรค์ไม่ได้ มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นถูกไหมบาปก็หอบแล้วไปนรกบุญก็หอบแล้วไปสวรรค์แค่นั้นเอง มองเห็นไหมเนี่ย เข้าใจเนาะ เออ สิ่งที่จะติดตัวเราไปได้ก็คือบุญกับบาปเท่านั้น เห็นไหม ถ้าต้องการมาเกิดอีกเรื่องใหญ่ ถ้าต้องการความสงบต้องรักษาศีลมากๆอย่าไปเบียดเบียนใคร แต่ถ้าต้องการที่จะไปเกิดในเวียงวังคังนาต่างๆข้างบน เราก็อ่อนน้อมถ่อมตนเขาไว้ถูกไหม ทำไมต้องไปเกิดเนี่ยอย่าง เป็นราชาเป็นกษัตริย์ ถ้าเราไม่ฝึกการอ่อนน้อมถ่อมตนจะไปเกิดเวียงวังได้ไง มองเห็นไหมล่ะ เพราะในเวียงในวังเขาต้องฝึกระเบียบวินัย จารีตประเพณีในในวังไม่ใช่เหมือนตาสีตาสาเหมือนไพร่ข้างนอกนะถูกไหม เหมือนเราจะเป็นนักบวชนี่กระโดกกระเดกได้ไหมล่ะ คนก็ตีเตียนตายเลยใช่ไหม อยากกินก็กินอยากนอนก็นอนใช่ไหม โลกวัชชะตายสิ อาถูกไหม เออจะพูดตลกโหกฮามันก็ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านนะอันนี้ไม่ผิดถูกนะ เพราะว่าทักษะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เออของของพอดีที่ ฟันอย่างเดียวเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่างไม่ใช่หน้าที่ เข้าใจยังประกาศให้รู้ไงเอหิปัสสิโกมาดูมาดูมาดูเรียกคนทั้งโลกมาดูต่อไปเธอไม่ต้องใช้ยาก็ได้นี่นี่ประกาศอย่างเดียวเรามีธรรมะพิเศษของพระเจ้าแล้วเห็นยัง มองออกใช่ไหมเมื่อกี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราทิ้งทั้งหมดเสีย เอาไว้แต่ว่าความรู้และลึกรู้ตัวรู้อย่างเดียวเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อไปตื่นไปตื่น รู้ตื่นแล้วเบิกบานเห็นไหมยัง ทิ้ง ทุกอย่างออกจากจิตของเราให้หมดเลย นักบวชได้ทิ้งให้หมดเลย นักบวชได้ทิ้งทั้งหมดรู้อย่างเดียวเห็นไหมเหมือนนี่เรานั่งอยู่เนี่ยเราก็เห็นกายเรานั่งใช่ไหมล่ะ เออพอเราจับเวทนาจิตเราไปจับเวทนาเอ๊ะอืมเฉยๆนี่ว่าเอ๊ะตอนนี้เรามีความสุขหายไหม เวทนาเกิดขึ้นใช่ไหมกายเวทนาจิตธรรมเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้คำว่าธรรมะนี่ หลวงพ่อดีอาจจะแตกต่างจากคนอื่น แต่ไม่ใช่จำนะ ฟังให้ดีนั้นแค่แลกเปลี่ยนให้พวกเราเข้าใจง่ายแล้วทำได้สบายๆเพราะหลวงพ่อดีเห็นทั้งหมดในจักรวาลเนี่ย เห็นแค่ธาตุ กับธรรม โลกธาตุกับโลกธรรม เรื่องของสมมติกับเรื่องของวิมุตติ มองมองออกไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในโลกในโลกที่มันตั้งอยู่ที่เราเป็นวัตถุเป็นรูปทั้งหลายก็เรียกว่า ธาตุ เราเรียกว่าธาตุ ทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟต่างๆในจักรวาลใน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 โลกที่เรามองเห็นตั้งต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ย มันเป็นธาตุมันเป็นรูป รูปธรรมพระเจ้าตรัสเป็นรูปธรรมหลวงพ่อดีมาเห็นตรงนี้อ๋อมันมีแค่รูปกับนาม แค่รูปกับนาม ได้หลายเรื่องนะถ้าเข้าใจ แต่ไม่เข้าใจก็ไม่ได้สักเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าสงสัยรีบถามเด้อ อาจารย์อยากให้ถามเยอะๆพูดหลายๆเรื่องเพื่ออยากให้ถามนะ ส่วน หน้าที่ของมันเรียกว่า นาม เนี่ยต้นเสามีหน้าที่ไหม หลังคามีหน้าที่ไหม ฝ้ามีหน้าที่ไหม ตามีหน้าที่ไหม หูมีหน้าที่ไหม จมูกมีหน้าที่ เรียกว่าธรรมะ นอกจากดีกับเลวแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอัพยากตาธรรม เพราะมันไม่มีดีเลวกับใครเลย แม้แต่ ขวดน้ำใช่ไหม มันมีหน้าที่ใช่ไหม มองออกไหม แก้วกาแฟใช่ไหม มันมีหน้าที่ไหมถ้าเราเห็นแก้วเห็นอะไร เห็นรูป เห็นธาตุ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันใส่กาแฟ ถ้าเราไม่เห็นมันคำว่าใส่กาแฟต้องเอากาแฟมาให้เรากินใช่ไหม มองออกไหมตัวเนี้ย หน้าที่ของมันก็คือใส่กาแฟมาให้เรากิน มองออกไหมล่ะทีนี้ ธาตุนี้มันจะเป็นแก้วก็ดีมันจะเป็นพลาสติกก็ดีมันเป็นกระดาษก็ดี อันนั้นคือความแตกต่างของมัน ในของธาตุใช่ไหม ธาตุย่อมมีความแตกต่างเพราะเราเห็นต่างกัน วัตถุที่ใช้ต่างกันใช่ไหมเหมือนต้นเสา คำว่าเสาคือตั้งศาลารู้ มาเป็นที่ตั้งใช่ไหม แต่ถ้าไม่พูดเหลือปูนผิดกันไหม เอ้ยหินเอ้ยไม้ ด่ากันตายไหม แต่ถ้าบอกว่ามันเป็นที่ ตั้งโค้งซะจบไหม จบไหมตรงนั้นนั่นน่ะธรรมะไม่แตกต่าง เป็นภาษาธรรมภาษาธรรมทั้งสามโลกไม่แตกต่างกันเลยเพราะเขาเห็นธรรมการที่มีดวงตาเห็นธรรมคือความเป็นอยู่เช่นนั้นเองเป็นตถตา แล้วเป็นอยู่ไหมดวงอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่เช้าไหม ดวงจันทร์ขึ้นกลางคืนไหมเป็นอยู่เช่นนี้ตลอดไหม ไม่เกี่ยวพระเจ้านะเนี่ย พระเจ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์เอกของโลก ของจักรวาลเลยนะ มองเห็นไหมนี่อาจารย์ พ่อของเราที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้คือพระเจ้าหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าหนึ่งสององค์นี้เนี่ยอยู่ในหัวใจ ถึงทำงานถวาย ชีวิตนี่ถวายหมดแล้วไม่เอา มองออกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังทีหลัง มองเห็นนะ เออ นี่แหละก็คือดวงตาเห็นธรรมคือเห็นความจริงทั้งหมดในจักรวาลนี้เป็นอยู่เช่นนั้นเอง อันนี้เราไม่พูดถึงภาษาบาลีนะ เพราะหลวงพ่อดีไม่รู้จักภาษาบาลี ไม่ได้เรียนเหมือนครูบาอาจารย์ท่าน ยกยกไว้ให้ครูบาอาจารย์ท่านเรียน บาลีเนาะ เออ นี่เราพูดภาษาบ้านนอก ภาษาชาวบ้าน มองเห็นไหมนะเหมือนอาจารย์บอกเสา เข้าใจเสาเนาะ เออเพราะอาจารย์ไม่ได้อยู่มคธ <laughs> ก็เลยพูดมคธไม่เป็น หลวงพ่อดีพูดแต่ภาษาชาวบ้าน นะทีนี้จะอยู่หรือตายเนี่ยมันอยู่ที่นี่ลมหายใจเราเนี่ย ก็เลยเห็นความสำคัญของลมหายใจให้มากที่สุด มองเห็นไหมเลยเนี่ย หน้าที่ของลมหายใจของเราฟังให้ดีนะทีเนี้ย โดยปกติทั่วไปคนธรรมดาคือรักษาชีวิต ถ้ามี ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็คือมีลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเองปุถุชนคนทั่วไปจะมองแค่นั้น แต่หลวงพ่อดีไม่ใช่ ค้นคว้าได้มากกว่านั้น ค้นคว้ามาจากไหนก็มาจากธรรมของพระเจ้าไงอานาปานสติเมื่อก่อนยังไม่รู้เลยอานาปานสติเป็นยังไงไม่รู้ ไม่รู้ แค่ขอชีวิตอยู่รอดก็ได้ แล้วความทุกข์หนักๆเข้าเราก็ใช้วิชาลมนี่แหละ เพราะเราอยู่กับหลวงปู่มั่นเข้าใจยัง ไม่ใช่อยู่กับหลวงปู่มั่นแล้วเราศรัทธาอย่างแรงกล้าในหลวงปู่มั่นคือพุทโธ เออเราก็เลยใช้ลมหายใจแทนพองยุบของหลวงพ่อคง เออได้ที่เดียวกัน แต่คนละแบบใกล้เคียงอาตมานี่เป็นเป็น